เอาสาว อีหยังหญิง มาส่งมาสาวหยังจ๊ะ แม่นหยังลูก อันปากมันแห้งครับ มื้อนี้บอกเคที บ่เคที เอาไปพักนอนไว้แต่โดนเหรอ ทำได้ลง ทำได้ลง คนใจร้าย พ่อไม่ ปล่อยอ้ายจมความเศร้า เจ็บหนักอีหลีการทำหน้าที่แฟนเก่า น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย แบตพอได้
โอ้เดหล่าเอ๋ย คนเคยห่วงสู่ ยอดพระโทบอนเจ้ายังบ่มีไผซ้อน อ้ายนอนกอดน้ำตา หลับบ่ลงเลยสักครา แม้จันทราเคลื่อนคล้อย นี่ก็แงนแทนที่ สักกี่คืน ยังสะอื้นหาจูบสั่งลาเทื่อสุดท้าย เจ้าบ่มี